เรื่องย่อละคร ในวันที่ฝนพร่างพราย ออกอากาศทุกวันจันทร์และวันอังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สาม เริ่มออกอากาศตอนแรกวันจันทร์ที่ สาม มิถุนายนนี้ ปลายฝน นักสังคมสงเคราะห์ ทั้งชีวิตทุ่มเทให้กับการช่วยเหลือเด็กและผู้หญิงที่ถูกทำร้าย ได้รู้จักกับไม้ หรือมาวิน เด็กหนุ่มที่พามาลัย ผู้เป็นแม่หนีร้อนมาพึ่งเย็นที่มูลนิธิที่เธอทำงานอยู่ เพื่อให้พ้นจากนรงค์พ่อที่ดีแต่ล้างผลาญ ขี้เมา และทุบตีทำร้ายร่างกายทั้งแม่และตัวเขา จนบอบช้ำมาตั้งแต่จำความได้ ความทรงจำดีๆเกี่ยวกับพ่อไม่เคยมี บ้านที่ควรจะเป็น safe zone กลายเป็นขุมนรกเมื่อมีพ่ออยู่ด้วย มาวินอยากหนีไปให้ไกลจากพ่อที่เขาเกลียดชัง แต่ทำไม่ได้ เพราะมาลัยยืนยันที่จะขอกลับบ้าน ทั้งที่เขาพาแม่มาเพื่อให้มูลนิธิช่วยเหลือ ท่ามกลางชีวิตที่มืดมนไร้หนทาง ความห่วงใยที่ปลายฝนมีให้ ทำให้เด็กหนุ่มประทับใจ จนเกิดเป็นความรัก มาวินหารายได้จากการทำงานพิเศษ ตามคำแนะนำของปลายฝน เพื่อหวังจะพาแม่ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในวันที่ความฝันใกล้ความเป็นจริง แม่ที่เขารักกลับจากไปกระทันหัน มิหนำซ้ำ พ่อที่คอยทำร้ายลูกเมียทั้งเช้าค่ำ ยังก่นด่า กล่าวหาว่ามาวินเป็นคนที่ฆ่าแม่ โลกของเขาพลิกคว่ำ ไม่เหลือใครให้ยึดเหนี่ยว มีเพียงปลายฝนที่เป็นหลักให้เขาลุกขึ้นก้าวต่อไป มูลนิธิคือที่พึ่งพิงให้กับเด็กหนุ่มที่กำลังใจสลายและสิ้นหวัง แต่หลังจากได้พบเห็นผู้คนมากมายหลายเคสที่มูลนิธิให้การช่วยเหลือ จึงรู้สึกละอายใจที่จะอยู่ต่อ มาวินย้ายไปอยู่กับบี เพื่อนสนิทที่ครอบครัวเปิดร้านขายแก๊ส แม่ของบีเป็นคนจีน มีความเมตตา เห็นมาวินเหมือนลูกชายอีกคนหนึ่ง มาวินยังคงติดต่อและไปมาหาสู่กับปลายฝนอย่างต่อเนื่อง ความผูกพันที่ทั้งคู่มีต่อกัน ยิ่งลงรากอย่างลึกในจิตใจ โดยเฉพาะในหัวใจของมาวิน บวกกับเขามีโอกาสติดตามไปดูปลายฝน ขณะพาเด็กผู้เสียหายไปศาล เขาทั้งประทับใจและชื่นชม จนเกิดเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง และปลายฝนก็ได้เห็นเด็กหนุ่มในมุมมองใหม่ที่มีความเอื้อเฟื้อ ความละเอียดอ่อนของมาวิน สร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับเธอโดยที่เธอไม่รู้ตัว จนกระทั่งปลายฝนได้รู้ความในใจของมาวิน ปลายฝนรู้ว่าความผูกพันนี้อาจเป็นสายน้ำอ่อนโยนที่ช่วยชโลมจิตใจ หรืออาจกลายเป็นสายน้ำเชี่ยวกรากที่ทำลายชีวิตได้ภายในเสี้ยวนาที เธอจึงไม่อาจปล่อยให้ความสัมพันธ์ดำเนินต่อไป เจ็ดปีผ่านไป มาวินเติบโตจากเด็กหนุ่ม สู่ทนายอาสาและมาช่วยงานมูลนิธิ เคสปัญหาสังคมที่ทั้งสองต้องพบเจอและฟันฝ่า รวมถึงเส้นทางความรักของเขาและเธอจะกลับมาบรรจบกันอย่างไร คนทุกคนล้วนมีอดีต ทั้งเขาและเธอก็เช่นกัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ต้องติดตามชม